ค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเอฟซีทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาตามหาแนวทางให้พี่น้องคือเก่าแล้วค่ะ อยู่ถ้ำสุมณฑาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ช่วงนี้กำลังอยู่เทิงภูเขาเนาะค่ะเนาะ ปลายมาเลยเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้กำลังสร้างโบสถ์เด้อจ้ะ ค่ะ เอฟซีท่านใดเข้ามาแล้ว แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ เทิงภูเนาะค่ะเนาะ มากับทีมงานพรพารวยบ้านเฮา 94 เด้อค่ะเด้อ อยู่ปลายภูเลยเด้อค่ะ นี่เป็นปลายมันเลย เดี๋ยวพาไปส่องบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ชมบรรยากาศไปพร้อมๆ กัน หน้าเห็ดป่าคือสิเป็นตามีเห็ดหลายเนาะค่ะพี่น้อง เทิงภูเทิงเขานี่ นี่ก็เป็นกุฏิเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่เด้อ พู้นนะ บรรยากาศดีดีเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกุฏิพระเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีมาก ลงภูเขาพี่น้อง ลงภูเขา ค่ะ พู้นนะ โอ้ สวยๆ ค่ะ สวย กุฏินะคะ กุฏิ บรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะ ลมพัดเย็น ย่างพาพี่น้องชมบรรยากาศก่อนเนาะค่ะ รอบๆ ภู ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ถนนอยู่เทิงพุ้นเด้อค่ะ ย่างลงมาแล้วเด้อค่ะเด้อ ดีที่ช่วงนี้ฝนบ่ตกนะคะเนาะ บ่มื่น พาพี่น้องย่างเล่นเทิงภูเขา ก็สิไปบ่ถึงแล้วค่ะ ต้องขึ้นถนนแล้วค่ะ บาดนี้ <laughs> ไปค่ะ รู้สึกจะเหนื่อยแล้ว บรรยากาศเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อู้นภูเขาอีกภูหนึ่ง บรรยากาศเงียบเหงามาก ใส่แม่บ่อนจอดฮอ โอ้ นี่ก็เป็นบ่อนจอดฮอเด้อค่ะเด้อ ปาด นั่นบ่แม่วงกลมเหลืองๆ น่ะบ่
แม่น
นี่เด้อค่ะเด้อ เป็นบ่อนจอดฮอ แม่ไข่หยังนี่ เว้ย ไข่อิหยังเนาะ เด้อค่ะเด้อ นั่นเด้อ อยู่ทางล่างวงเหลืองๆ เด้อค่ะ เป็นที่จอดสำหรับฮอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคนใหญ่คนโตเพิ่นมาเด้อค่ะเด้อ เป็นเขาที่สูงและบรรยากาศดีมากพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่ได้มาเด้อค่ะเด้อนี่ ค่ะ ตามต่อปะ ตามต่อ ตามต่อ โอ้ย เหยียบแก้วซะเนาะพี่น้อง ย่างนำกันเมื่อยบ่พี่น้อง ป๊าด อันนั้นกำลังสร้างหยังเนาะน่ะ แม่เพิ่นกำลังสร้างหยังแม่ อันนี้ก็กำลังสร้าง สร้างหยังบ่รู้เด้อค่ะ ยังบ่ได้สอบถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ใหญ่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ กำลังสร้าง ค่ะ นี่ก็เป็นกำลังสร้างแท็งเก็บน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก มันใหญ่และสูง นี่เด้อค่ะ ภูสุมณฑา แท็งเก็บน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พู้น ภูอีกภูหนึ่ง บรรยากาศดีเนาะค่ะเด้อพี่น้อง พู้นนะ ทาง บรรยากาศทางพู้นงามๆ พี่น้อง พู้นนะ ครั้งแรกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปพาเบิ่งบ่อนจอดฮอใกล้ๆ เด้อค่ะเด้อ นั่นเด้อค่ะเด้อ บ่อนจอดฮอ
แต่มาอยู่นี่ทันได้เห็นฮอมาจอดจักเทื่อไปนี่ บ่ ส่วนมากผู้ใดขี่มา
เดินต่อไป พาพี่น้องเดินต่อไป โอ้ มันเป็นพระพุทธรูปเด้อค่ะเด้อ อยู่เทิงๆ ตอนนี้กำลังย่างลงมาข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกแอร์อยู่เทิงพู้นเด้อ อยู่เทิงพู้น พาพี่น้องย่างลงมา ย่างชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พ่อบ้านเฮา 94 ขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธรูปแล้วค่ะ แล้วเราก็นำก้นไป ขึ้นได้บ่นอ <laughs> สิพาขึ้นไปกราบพระพุทธรูปเด้อค่ะเด้อ เด้อค่ะ ทางขึ้นมันเป็นชันๆ เด้อค่ะเด้อ ในกล้องมันสิบ่ชันค่ะ แต่ว่าขึ้นอีหลีมันชัน พู้นค่ะ พระพุทธรูปค่ะ พาย่างขึ้นไป 94 โอ้ เมื่อยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ มาถึงพระพุทธรูปเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็กราบขอพรไปพร้อมๆ กันเด้อจ้ะเด้อ เมื่อยค่ะ เมื่อยคือกัน ค่ะ กราบขอพรไปพร้อมกันเด้อจ้ะเด้อ พุ้นเด้อค่ะ พรพารวยยังขึ้นบ่ทันหมู่อยู่จ้ะ พุ้นเด้อ พรพารวย
อันนี้เป็นปากถ้ำ
ได้ไปเบิ่งปากถ้ำนำพ่อ บ้านเฮา 94 เนาะค่ะเนาะ
ที่เพิ่นบูชากันนะครับ ห้องนี้
นี่บ่พ่อปากถ้ำ
เป็นงูพญานาค
สาธุ สาธุ
สิเป็นฮู คนที่ถ้ำเข้าไปทางนี้ เนี่ยครับ หลวงปู่ใหญ่นี่ครับ พญานาคนะครับ
นี่เด้อค่ะ ปากถ้ำ แอดสิพาส่อง
ถ้ำปู่
เอฟซีเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกได้เด้อค่ะเด้อ
ถ้ำปู่พญานาค
เอฟซีเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์บอกได้นะคะ ค่ะ เอฟซีท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเด้อค่ะเด้อ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้เอฟซีทุกๆ ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ จ้า ถูกหวยรางวัลใหญ่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า